อืมผักชีเพาะกี่วันงอก
สี่วันงอก แต่ว่า
มันมันแล้วแต่เมล็ดนะครับ โดยปกติผักชีถ้าเราเพาะในขุยมะพร้าวเนี่ย สี่วันก็เริ่มงอกละสี่วันห้าวันไม่เกินเจ็ดวัน เนาะแต่ขึ้นอยู่กับวิธีการวิธีการหว่านถ้าหว่าน ถ้าหว่านเหมือนอย่างที่เราบอกนะครับหว่านใส่ขุยมะพร้าวซึ่งขุยมะพร้าวให้มันมีคุณภาพหน่อยให้มันละเอียดหน่อย เนาะ คือยังไงไม่เกินอาทิตย์หนึ่งงอกแน่นอน เนาะแล้วก็พยายามอย่าเอาขุยมะพร้าวโรยกลบหน้าเพิ่นเยอะ อืมยังไงสี่ห้าวันงอกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าว ที่แบบเหมือนขุยมะพร้าวสับเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นส่งรูปมาถามหลาย ส่งไม่เบิ่งทำไมหวานแล้วไม่งอกเลยเห็นขุยมะพร้าวเพิ่นโคโลเคเลอยู่ไหมมันอมความชื้นไม่ดีครับ มันก็เลยอัตราการงอกมันก็เลยไม่ค่อยดีด้วย
ลูกอีสานพลัดถิ่นกี่วันได้เก็บครับ
ผักชีเนี่ยสิบห้าวันก็เริ่มเก็บกินได้ยี่สิบวันนี้ก็เริ่มเก็บขายได้แล้วนะนะครับสิบห้าวันเก็บกินได้นี่หมายความว่าให้ นะครับ เนี่ยเวลาเราถอนกินนะครับเราก็ เวลาเราจะกินนะเราก็ถอนไปทีละหน่อย ถ้าอายุสิบห้าวันแล้วนะ สิบห้าวันนี้คือเริ่มกินได้แล้วแต่อันนี้มันยังไม่ถึงคือถ้าเราไม่ถอนต้นเขาจะเล็กแล้วก็รีบ
ดีเจถามเกิดจากอะไรครับปลูกไม่ขึ้นผักชี
ผักชีปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่ขึ้นหรือเพาะไม่ขึ้นก็เกิดจากหนึ่งมันก็เมล็ดแหละครับ เมล็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ เอ่อ ไม่รู้มันสดหรือเปล่า แล้วก็เมล็ดพันธุ์ถ้าเป็นผักชีสายสมอนมันจะงอกช้านะครับเออแต่ของเรามันเป็นผักชีหอมนะครับผักชีหอมก็ใช้ระยะเวลาห้าวันถึงเจ็ดวันก็งอกนะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ภาชนะที่เราเพาะด้วย ถามกลับว่าพี่ใส่ขุยมะพร้าวพอบอนะครับแล้วขุยมะพร้าวแบบละเอียดบอนะครับถ้าขุยมะพร้าวเราไม่ละเอียดความชื้นมันไม่ได้ความชื้นไม่ได้มันก็จะงอกไม่ดี